สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่วัดท่าหลวงนะครับ จังหวัดพิจิตร เดี๋ยวจะพาไปชม หลวงพ่อเพชรนะครับด้านใน ข้างหน้านะครับก็จะ ให้ปิดทอง นะครับ เมื่อกี้ผมก็ปิดมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับประดิษฐานหลวงพ่อเพชรนะครับ นี่นะครับ องค์สีทองนะครับ ข้างบนก็ตกแต่งได้สวยงามเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ริมแม่น้ำน่านนะครับบริเวณ ท่าน้ำวัดท่าหลวงนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งมุมสวยๆนะครับ จัดไป นั่นนะครับแม่น้ำน่านก็ลงไปทางทิศใต้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางทิศเหนือนะครับ เขาน่าจะแข่งเรือยาวกันแถวๆนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ยังจังหวัดพิษณุโลกกันต่อนะครับ